สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลสรุปภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ จากวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ข้อมูลชุดนี้ผมว่าให้ภาพรวมที่น่าสนใจมากๆเลย เพราะดูเหมือนตลาดจะส่งสัญญาณที่ แบบว่าต่างกันออกไปนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ดูเหมือนจะมีความเคลื่อนไหวที่ไม่ค่อยไปในทางเดียวกันเท่าไหร่
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเออกลั่นกรองประเด็นสำคัญที่สุดออกมา แล้วก็พยายามทำความเข้าใจว่าอะไรมันขับเคลื่อนตลาดในวันนั้น แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้าง ที่เห็นชัดๆเลยคือดัชนีดาวโจนส์นี่แทบไม่ขยับเลยนะครับ ปิดบวกไปนิดเดียวจริง ๆ แต่ NASDAQ นี่สิกลับดิ่งลงไปพอสมควรเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เออลองมาแกะรอยกันดูหน่อยครับ ข้อมูลตัวเลขนะครับบอกว่าดาวโจนส์ปิดบวกแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ก็คือเรียกว่าทรงตัวเลยก็ได้ แต่ S&P ห้าร้อย นี่ปิดลบไป ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ส่วน NASDAQ นี่ชัดเจนเลย ร่วงลงถึง หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ความแตกต่างตรงนี้น่าสนใจมาก ทำไมเอ่อทำไมหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีถึงโดนเทขายหนักเป็นพิเศษในวันนั้นครับ
ค่ะ จุดนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ การที่ NASDAQ ร่วงลงแรงแบบนี้ เออมันสะท้อนภาพ สอง อย่างพร้อมกันได้เลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการเทขายทำกำไรในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี อันนี้ก็ชัดเจนเพราะว่ามันปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วก่อนหน้านี้ แต่ที่อาจจะลึกลงไปกว่านั้นนะคะ คืออาจจะเป็นการที่นักลงทุนเริ่มมองว่าราคาหุ้นเทคบางตัว หรือหลาย ๆ ตัวเนี่ยอาจจะขึ้นมาสูงเกินไปแล้วหรือเปล่า แบบว่าเมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐาน หรือเทียบกับหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมอื่น ๆ นะคะ มันอาจจะไม่ใช่แค่การขายทำกำไรธรรมดา แต่อาจจะเริ่มมีการเอ่อประเมินมูลค่าหรือ valuation กันใหม่ หรือมีความกังวลเฉพาะเจาะจงมากขึ้นในกลุ่มนี้ค่ะ
อ๋อครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่ขายเพราะกำไรอย่างเดียวแล้ว แต่เริ่มมีคำถามเรื่อง valuation เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วแล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่กดดันตลาดโดยเฉพาะ NASDAQ เนี่ย ดูเหมือนนักลงทุนกำลังรออะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ ที่ส่งผลกดดันในวันนั้นนะคะ ก็คือการที่นักลงทุนเอ่อชะลอการซื้อขายลงไป หรืออาจจะลดความเสี่ยงลง เพื่อรอฟังถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดค่ะ
ออฟเฟด
ค่ะ ในการประชุมประจำปีที่แจ็กสันโฮลปลายสัปดาห์นี้นะคะ
แจ็กสันโฮนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ ปกติแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นเวทีสำคัญมากที่เฟดมักจะใช้ส่งสัญญาณเกี่ยวกับทิศทางนโยบายการเงินในระยะต่อไป ตลาดก็เลยเหมือนกับแบบว่า กลั้นหายใจรอว่าจะมีสัญญาณอะไรออกมาเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ย หรือว่าการจัดการกับเงินเฟ้อหรือเปล่า คือความไม่แน่นอนตรงนี้แหละค่ะ ที่ทำให้คนอาจจะยังไม่อยากเสี่ยงมาก โดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มเติบโตสูงอย่างเทคโนโลยีที่มักจะอ่อนไหวกับเรื่องอัตราดอกเบี้ยเป็นพิเศษอยู่แล้วค่ะ
อืม
เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งแรงขายทำกำไรเดิม บวกกับความกังวลเรื่อง valuation ในตัวหุ้นเทคเอง แล้วก็ยังมีแรงกดดันจากภายนอก คือการรอสัญญาณจากเฟดที่ Jackson Hole ซึ่งอันนี้เป็นอีเวนต์ใหญ่ที่ตลาดจับตามองมาก ทีนี้ถ้าเรามองภาพกว้างออกไปอีกหน่อย นอกจากเรื่องหุ้นแล้ว วันนั้นมันมีข้อมูลเศรษฐกิจอื่น ๆ ที่น่าสนใจออกมาพร้อมกันด้วยนะครับ ทั้งดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ที่ดูเหมือนจะปรับตัวลดลง เพราะคนยังกังวลเรื่องเงินเฟ้ออยู่ ค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นด้วย แล้วก็ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ก็ปรับลดลง ปัจจัยพวกนี้มันเข้ามาเสริมหรือว่าสร้างความซับซ้อนให้กับภาพรวมตลาดยังไงบ้างครับ
ค่ะ ปัจจัยเหล่านี้เข้ามาช่วยเติมเต็มภาพรวมเศรษฐกิจได้ดีเลยค่ะ แล้วก็สร้างความซับซ้อนขึ้นจริง ๆ อย่างที่คุณว่าเลย อย่างแรก ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ลดลง อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนว่าคนทั่วไปยังรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับภาวะเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเรื่องค่าครองชีพ เรื่องเงินเฟ้อ ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการจับจ่ายใช้สอยในอนาคตได้นะคะ
ครับ กระทบการใช้จ่าย
ใช่ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น อันนี้ก็น่าสนใจ แม้ว่ามันอาจจะช่วยลดแรงกดดันเงินเฟ้อฝั่งนำเข้าได้บ้าง แต่มันก็จะไปกดดันกำไรของบริษัทที่ส่งออก หรือบริษัทที่มีรายได้จากต่างประเทศเยอะๆนะคะ แล้วก็ยังไปกดดันราคาสินค้าโภคภัณฑ์ด้วย อย่างที่เราเห็นราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ปรับลดลงในวันเดียวกัน
อ๋อ น้ำมันลงนี่เกี่ยวกับดอลลาร์แข็งด้วยส่วนหนึ่ง
ก็อาจจะมีส่วนค่ะ แต่การที่ราคาน้ำมันลดลงเนี่ยอาจจะสะท้อนความกังวลเรื่องอุปสงค์โลกที่อาจจะชะลอตัวลง หรืออาจจะมีปัจจัยด้านอุปทานอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ค่ะ มันมีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่
อืม
คือที่น่าสนใจคือปัจจัยเหล่านี้มันไม่ได้แค่บอกเล่าเรื่องเดียวกันเสมอไปนะคะ บางทีมันก็อาจจะสร้างแรงกดดันที่แบบว่าขัดแย้งกันอยู่บ้าง เช่น ดอลลาร์แข็งอาจจะช่วยเรื่องเงินเฟ้อแต่ก็ไปกระทบกำไรบริษัทส่งออก ในขณะที่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคต่ำก็กดดันการบริโภคในประเทศ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ แล้วโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็สร้างบรรยากาศของความไม่แน่นอน แล้วก็ความระมัดระวังในตลาดวันนั้นค่ะ
ฟังดูแล้วตลาดวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี่เป็นภาพของความระมัดระวังจริง ๆ นะครับ คือมีทั้งการปรับสมดุลภายในตลาดเองก็คือการเทขายหุ้นเทคที่เคยขึ้นมาเยอะ แล้วก็มีการตั้งรับรอดูสัญญาณใหญ่จากภายนอก คือเฟดบวกกับภาพรวมเศรษฐกิจที่มีทั้งปัจจัยบวก ปัจจัยลบ ผสมปนเปกันไปหมดเลย
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นภาพของตลาดที่กำลังชั่งน้ำหนักปัจจัยหลาย ๆ ด้านพร้อมกันเลย ทั้งการปรับพอร์ตภายในกลุ่มหุ้น อย่างที่บอกคือลดเทคโนโลยีลงบ้าง แล้วก็การเฝ้ารอความชัดเจนของนโยบายการเงิน ซึ่งเป็นปัจจัยมหภาคที่จะกำหนดทิศทางใหญ่ต่อไป มันเป็นสภาวะที่ตลาดกำลัง เออเหมือนกำลังค้นหาจุดสมดุลใหม่ ท่ามกลางข้อมูลที่มันหลากหลาย แล้วบางทีก็ดูขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำค่ะ
ครับผม
ภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจอยากจะฝากให้ลองคิดต่อนะคะ คือในขณะที่ความสนใจส่วนใหญ่ตอนนี้ ดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่สัญญาณจากเฟดแล้วก็การเคลื่อนไหวของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเป็นหลักเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ไหมคะว่า อาจจะมีประเด็นสำคัญอื่น ๆ ในระบบเศรษฐกิจ หรือในภาคส่วนตลาดอื่น ๆ ที่กำลังถูกมองข้ามไป ในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังโฟกัสอยู่แค่ไม่กี่จุดแบบเนี้ยค่ะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อ เพื่อให้เราอาจจะเห็นภาพที่มันครบถ้วนยิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ